สวัสดีจ้าพี่น้องเปิดมื้อนี้ ตัดดอกกุหลาบบานเพอเวอร์ แต่ว่าอัน เบิ่งดู เบิ่งด้านหลังดู <laughs> background ด้านหลัง background ด้านหลังถุงยามเมื่อวานเนี่ยถุงยามไปใส่อันน้องใหม่เมื่อวานพี่น้องถุงยาม ว่ามันไปใส่ดอกใส่มาแล้วใส่ไปต้มเมื่อวานนี่ก็เลี้ยวหอยไว้ข้างเฮือนนี่เลย ข้างเฮือนเพื่อน จะบนไปได้ดอกกุหลาบใส่มาติดดังมาติดหูเปื้อปกติ มันเริ่มจะไม่หอมแล้วนะมันเริ่มจะเหม็นแล้ว มันเริ่มจะเหม็นเพราะว่ามันเริ่มโรยราแล้วไงทุกคน ดอกกุหลาบเอามาแต่มื้อนั่นล่ะ เอามาแต่มื้อไปชมสวนมื้อนั่นล่ะ เราก็แบบว่า เราก็ชอบเนาะชอบในความงามของเขาเนาะทุกคน ก็เลยเด็ด ก็เลยขอเด็ดมา ขอเด็ดมาสี่ดอก ขอเด็ดมาสี่ดอกมันนี่ดอกนี่มันโรยแล้วนะคะดอกนี้โรยแล้วสีชมพูชมพูขาวแดงชมพูขาวแดง หอม หอมมาก อันนี้เป็นสีแดงสดสีแดงแบบ ที่เขาเอาไปขายอยู่บ้านเฮานั่นแหละ มา ที่เขาไปขายห่อขายนั่นแหละ สวยญี่ปุ่นเป็นคน ชอบดอกไม้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ประมาณนี้ มื้อนี้สิไปจังไหนมาจังไหนไปติเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อน ไปจังไหนมาจังไหน วันนี้เพิ่งตื่นเพื่อนก็ รับภาระ ให้ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินแล้วทุกคนยายบลหนามองคำเขาแน่เลยเด้อทุกคนหนามองคำเขาแน่แล้วเพราะว่ายัง ตากแดดเยอะอันนี้ก็กำลังลอก แล้วมื้อคืนนี่กระทาอันนั้น บ่ได้ทาจักเทียตั้งแต่ผ่านมาหัวกระทาเมื่อวานนี่แหละ หัวกระทาเมื่อวาน ทาไอ้หยังก็ทา ไอ้ วัสลีนทา ปาดหางคิ้ว หางคิ้วหัวคิ้ว อ่ะสร้างหัวมันเถอะ เป็นสิ่งหลอกมันเป็นสิ่งนอก ความอีหยังก็คืออีหยังก็ สังขารมันเป็น สังขารมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่เที่ยงแท้และแน่นอน คุณดอกไม้อยู่บ้านข้างบ้านเพื่อนผมบ่ได้ทา บ่ได้พาทายบรรยากาศบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนก็บ่ได้ร่ำได้รวยหรอกทุกคนเอ้ยมอเตอร์ไซค์ขูดฉี่พากันไปหันไปนี่ บางคนมา อันภาพทริปยายบลมาเที่ยวภาพไม่สวยเลยเป็นเพราะกล้องหรือเปล่า บางคลิปมันก็เป็นเพราะกล้อง บางคลิปก็เป็นเพราะเราถ่ายย้อนแสงนะคะทุกคน เราเลือกมุมไม่ได้เขาเลือกมุมบ่ได้ หน้าสถานที่ตรงนั้นเขาก็ต้องถ่ายแบบย้อนแสงไปเลยอย่างเสียมันก็เลยเฮ็ดให้ ภาพออกมามัวภาพออกมาไม่สวย แต่ว่าก็ เราก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ภาพนะคะโฟกัสที่วิว วิวอาจจะโน่นนี่นั่นแน่กับบ่ว่ากันนะคะก็ ช่างมันเอาเป็นว่าเราเอาความรู้เอาประสบการณ์แล้วก็เอาความทรงจำ ละที่ผมเลยถ่ายไว้ ถ่ายไว้ก็เลย ออกมาสวยมั่งไม่สวยมั่ง บางคนก็เคี่ยงน้ำหอดยายบนใส่ยายบนใส่กระโปรงเนาะไปย่างเขาใส่กระโปรงไปย่างเขาไปย่างปลาดอกกระเจียวก็ว่า ย่านของกระโปรงล่ม โอ้เจ้าสิมายากอีหยังมันข่อยหอบปานนั้นโตของข่อยข่อยก็ต้อง โตของยายบลยายบลก็ต้องรู้ดีแต่ว่า มันจะเป็นยังไง ย่างป่าก็จริงอยู่เฮาบ่ได้แบบ ป่าก็บ่แม่นป่าหกได้มน เขี้ยมนดงมน นงมนน้ำเนาะ มันก็ จักสิว่าไหนคนอยากเว้าก็เว้าไปนั่นแหละ บุรีดราม่าตลอดช่วงยายบนน่ะบ่มีหยังแบบราบรื่นดอก กาแฟ แก้วใหญ่อยู่แต่ว่าบ่เต็มแก้วดอกทุก <laughs> กินมื้อละซอง ถามว่าสิกลับบ้านมื้อใด ยายมานานแล้วนะจะกลับบ้านวันไหนยังบ่ได้กลับ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์เราทุกคนบัดนี้เพราะว่า รอฟ้ารอฝนตั้งแต่ยายบนมานี่ว่ามันยายบนเป็นแม่แรง <laughs> มันยายบนเป็นแม่แรงติทุกคน แต่ยายบนมานี่ฝนอยู่นี่ก็บ่ตก ไปตกคืนเดียว ตกคืนเดียวตั้งแต่วันที่ ยายบนไปนอนอยู่ที่ อุทยานทุ่งดอกกระเจียว ตกคืนเดียวแล้วก็สมความมุ่งมั่นปรารถนามากสมความตั้งใจ ก็คือ มันใน ฝนตกแล้วมันได้น้ำได้หมอกได้หมอก ได้ภาพที่แบบประทับใจ สมความตั้งใจที่นอนรอนะคะ ก็ได้ภาพตรงนั้นมาแบบ จุใจเลยเนาะอันนี้เฮาก็อยู่ เบิงอยู่หยังเก็บภาพนู่นนี่นั่นได้แล้วเฮาก็ เดินทางมาตรงนี้ต่ออีกก็คืออยาก ความตั้งใจอยากมาเยี่ยม อยากมาเยี่ยมถิ่นเก่า อยากมาเยี่ยมเพื่อน อยากมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆ เป็นหยังคืออยากมา งานการบ่มีตี้บางคนก็สิว่าโอ้ยายนี่ว่างงานคักเนาะอึดเวียกคักเนาะบ่ยายบลก็มีงานอยู่นะคะทุกคนก็มีงานแต่ว่า คือเฮามานี่ก็ ด้วยเวลาที่ว่ามันพอจะปีกมาได้มันว่างนั่นแหละเพราะว่าเขา เฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็รอใส่ปุ๋ยนั่นแหละอันที่ยายบลกลุ้มใจอยู่นะตอนนี้ เบิ่งพี่น้องยายบลดำขึ้นคักบักอย่างคักเลยเด้ มากำเขาย่างคักเลย สีนี่เห็นว่าเป็นสี ไม่ได้ปรับนะกล้องนี่ไม่ได้ปรับนะมันก็อยู่อย่างนี้แต่ยายบลกลับไปบ้านก็อีกจะ มันก็จะเกลี้ยงออกยังออกเป็นสีแทนสี ดำเลยแหละ เบื้องหน้าก็มองข้ามเขาทุกคน อันนี้ยายบลท่าครีมเลยเด้นี่ขนาดท่าครีมเลยเด้นี่ ต่างมันทำมันตากแดดเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ เมื่อวานก็ขึ้นเขาขี่รถมอไซค์ตากแดดแวะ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 โอ้ แดด3 มื้อมื้อนี้ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์นี่ก็ขี่รถตากแดดตั้งแต่ลงรถเลยนะ เพื่อนไปหับนี่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะแต่วันศุกร์ไปหับอยู่ตลาดอำเภอบ้าน เพิ่มเปยตำบลบ้านเพิ่มอำเภอสีชมพูเขามานี่ วันเสาร์เขาพากันไป ตะล่อนแม่นบ่ล่ะไปขึ้นเขาไป เที่ยววัดถ้ำ แล้วก็หมู่บ้านนี่ก็พาไปเที่ยวทุ่ง สวนกุหลาบไปเที่ยวสวนกุหลาบก็ตากแดดหมู่บ้านนี่ก็ขึ้นเขา4 วัน 5 วัน ก็ร้อนนี่คือไม่แต่แดดอย่างเดียวเลยทุกคน มันก็เลยแบบ จะให้หน้าตา สวย แบบบ่เคยแบบเหมือนไม่ได้ออกแดดออกอะไรเป็นไปบ่ได้คนเฮามันก็ต้องปรับมันก็ต้องไปตามสภาพอากาศ ถ้าบ่ได้ออกแดดอยู่บนขาวอยู่บ้านทำไมอยู่บนขาว ผิวนี่จะออกสีชมพูเลยหน้าตา อันนี้ก็ ออกเป็นสีเนียนสีหยังก็นี่อยู่อันนี้โหทุกคน เบื้องหน้ากับนั่นดู ไปคนละสีเลย กระซังมันเถอะแต่มื้อนี้มันขาวอยู่ <laughs> เสื้อผ้านุ่งไว้ มื้อนี้มีหยังสิเว้าสิจาก็บ่มีหยังดอกทุกคนก็บ่มีหยังก็คือมันเป็นกิจวัตรประจำวันของญี่ปุ่นเวลากินกาแฟเนาะจะต้อง ได้คุยกับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆมีนู่นมีนั่นมาเว้าสู่กันฟังมื้อนี้สิเป็นหยัง มื้อนี้คิดว่าจะเข้าป่าหน่อไม้อีก1 วันนะคะจะไปอีกเขาไม้จะไปบนไม้จะไกลออกจากหมู่บ้านไปนิดนึงนะคะจะไปอีกที่ดึกที่ใหม่ซึ่งเพิ่นว่ามันหน่อไม้อลังการมาก จะมีหน่อไม้แบบอลังการมาก ยายบลก็เลยอยากเห็นอีกอยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบเก่าๆเหมือนที่ตัวเองเคยอยู่เคยไปนะพี่น้อง ก็เลยมานั่งเว้านั่งจาว่ามื้อนี้สิไปยังใดแน่ แล้วถามว่ามื้อใดสิกลับบ้านก็จะเฝ้าถามต่อยายบลคือสิบ่ทันได้ให้คำตอบเพราะว่ามันฝนมันบ่ตกถ้าฝนตกมื้อใดยายบลสิโอ้ happy ending มากทุกคนยายบลจะดีใจมากถ้าฝนตกแบบมีน้ำมีท่าตามท้องไร่ท้องนาแต่แถวนี้ก็ยังบ่มีนะไม่มีน้ำนะทุกคนตั้งแต่ผ่านยายบลนั่งรถจากโคราชมาจนถึงณตรงนี้นะคะ บ่มีทงหน้าทงไหนที่แบบเขียวชอุ่มชุ่มชื่น เข่าถ่วมหัวถ่วมเก้าไม่มี เจ๊พุ่มกับแรงคือกัน แรงเขานี่มีแต่หญ้า ขนาดหน้าดำเขาเจ้าไว้ยังบ่ทันได้แตกก่ออยู่ทุกคนยังบ่ทันได้เมื่อยยังบ่ทันเมื่อยจากที่มันเป็นกาแล้วมาเป็นเข่าอยู่ โอ้ปีนี้รู้สึกว่ามันแรงนานมากแต่ว่ามันก็ยังมีแบบมีน้ำ มีฝนน่ะแบบ ห้อยๆลงมาพ่อเขาบ่ตายนะแม่แต่มันบ่ได้แตกก่อคือเขาเนี่ยมันก็ต้องการน้ำบางอย่างค่ะมันบ่ต้องการน้ำต้องการปุ๋ยแต่บัดนี้มันบ่มีน้ำ เฮาสิใส่ปุ๋ยมันก็ใส่บ่ได้มันก็เลยแบบ ล่อลั่ง นี่มันก็เลยบ่ happy ทุกคนอย่าโตนเขา ก็บ่รู้คือกันว่าฝนมันสิมาตอนใดถ้ามาช้ากว่านี้ก็คือหมดโอกาสที่ข้าวมันจะได้เจริญงอกงามแตกกกแตกกอพี่น้องเฮาไปใส่มีน้ำมาเฮาไปใส่ปุ๋ยให้มันก็จะแท่งขึ้นมาเลยออกร่วงเลยประมาณนั้นบ่ได้แตกกกแตกกอ ก็รอนี่แหละถ้าฝนตกอีมันสิดีใจเลยก็จะหวนกลับไปแต่ก็พูดถึงว่าอยู่เบิด บ่อนสิไปแล้วเมื่อยแล้วก็คือ ก็สิกลับบ้านนั่นล่ะทุกคน ของเฮาก็เริ่มจะหมดขายแล้วไง แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่งครีมได้นะคะยายบนออเดอร์มาใหม่อีกแล้วเยอะเลยหลายลังหลายกล่องเลยกะมื้อวานนี่ก็ให้ลูกไปสั่งเจ้าเดียวอ่ะก็5ชุดนะก็ให้ลูกเอาไปส่งเป็นน้ำพริกมีอยู่นะคะน้ำพริกปลาทูตอนนี้ร้อยหล่อมากแล้วนะคะน้ำพริกปลาทูปลาร้าบองผัดสุกผู้ใดสั่งเร็วก็ได้เร็วก็ได้ก่อนล่ะแต่ว่ากะขั้นเบอร์เรายายบลก็ต้องรอยายบลกลับไปได้แบบนี้ถ้าผู้ใดต้องการน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะคะ ก็สั่งมาได้ใครต้องการปลาร้าบองผัดสุกสั่งได้นะคะครีมนะคะครีมนี่ยายบนผกมาน้ำในนี่ทุกคนค่ะยายบนบ่ได้ทาครีมนี่ตกคักก็นี่นาเลนาดำหมดแล้วไปได้ทิศแล้วเนาะ เอาละมื้อนี้สิไปยังไง การที่จะด่ามาการที่จะบุรีกับเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสถานการณ์แน่เบิ่งสถานการณ์แน่เฮามาแบบใดเฮามาแบบใดเฮาไปแบบใดเฮาบ่ได้เข้าในเมืองในนาก็จะสให้ยายบนจะสะแบบว่านู่นนี่นั่นหลายเนาะก็ให้มันเป็นแบบธรรมชาตินิดนึง ยายบนก็บ่ได้อีหยังมากมายดอกพี่น้องเป็นเกิดเป็นช่องยายบนนี่ เป็นหยังจะต้องมีแต่ดราม่าเทบูว่าซั่นดอก แต่ว่ายายบนก็เข้าใจยายบนก็รู้อยู่ดอกคือเขาบ่ชอบแหละเขาไม่ชอบคนที่ไม่ชอบทำยังไงก็ไม่ชอบนั่งหันใจอยู่ซื่อเขาก็บ่มักถ้าคนเขาสิมักนะนั่งขี่เขาก็ว่าดีนั่งขี่เขาก็หอมคือเก่าพี่น้องคนบ่มักนะเฮ็ดจังไดเขาก็บ่มักนะ บัดนี้การมาเที่ยวจังซี่ มันบ่มีดราม่าแบบ ไอ้ แบบว่า คิดว่าเฮาไปขายโตคิดว่าเฮาไป จับผู้ชายอย่างซั่นจั่งซี้นะเฮามาในป่ามันก็เลยเม่นแบบนั้นบ่ได้แต่ก็ยังไม่วายนะว่านี่คือการไปจับแขกของยายบลเป็นจั่งซี้ล่ะ ได้ก็ดีไปอันนี้ก็คือมีแล้วนะคะมีแล้ว ก็อยากรู้คือกันล่ะว่ามันอดบ่ได้อีหลีติการสิเม่นถามแบบนี้หรือว่าการจะเว้าให้เฮาแบบนี้ก็เบิ่งสถานการณ์แน่ที่เฮาไปเที่ยวน่ะมันเป็นจั่งใดเป็นตาสมกับคำเว้าที่ว่าเฮามาจับแขกหาแขกบ่ใช้สมองส่วนไหนคิดอันนี้เฮาก็บ่เฮาก็อันนี้เฮาก็ถามขึ้นไปแล้วล่ะเนาะ บัดนี้ยอดวิวถามว่ายอดวิวยอดคนดูไม่มีค่ะไม่มีคนดู มีแต่เฉพาะคนที่ชอบในการเป็นยายบลพาไปไสก็ไปเฮ็ดหยังก็เบิ่งนั่นคือเป็น FC ตัวยง อันนั้นเป็นคนที่ชอบโดยการส่วนตัวชอบยายบลเนาะเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งนั่นล่ะก็จะมีประเภทนั้นแล้ววันนี้ถ้าสมมติยายบล มีดราม่าเรื่องฝรั่งมีไปเที่ยวกับฝรั่งสถานมีฝรั่งอาจจะแบบเยอะมาก ยอดวิวนะคะอาจจะเยอะมากเข้ามาบูลลี่เข้ามาดราม่าเข้ามาแซะเข้ามาว่า อันนั้นมันมีอยู่แล้วแต่ว่ายายบลบ่ได้ไปสถานที่ยังสั้นนะป่านนี้ถามว่าทุกวันนี้คุยกับฝรั่งอยู่ไหมคุยคือเก่านะคะคุยคือเก่าเพื่อนเก่าไม่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่ทางเยอรมันก็ยังทักหากันคือเก่านะคะบ่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่ทาง UK ก็โทรหากันตลอดอยู่เหมือนเดิมนะคะวันละ2รอบ3รอบเก่าคือเก่านะคะขอให้มีเวลาเพิ่นก็ปิงปังมาเพิ่นก็แอดมาโหลดออกก็เฮาก็บ่จำเป็นสิมาเว้าอีหยังเพราะว่าเฮามาเที่ยวนะคะเฮามา หาความสุขส่วนตัวของเราแบบ ป่าๆบ้านๆลุยๆนะคะก็เลยบ่ต้องเอามาเว้าอีหยังมากมายอะไรจะบ่งคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่แหละทุกคนเดี๋ยวบ่สิไป ตาขาตาค้อนก้อนเพื่อนก็เฮ็ดแนวอยู่ในกินเขาก็สิอาบน้ำอาบในก็สิพากันไปป่าอีกคือเก่ารับมื้อนี้เขาป่าเขาป่ายายบลโอละสายลุยสายลุยสายป่าไม่ใช่สายในเมืองนะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ